หล่อมากพระเจ้าปะเนี่ย
เฮ้ย ชอบแหละชอบแหละติดใจปะของแก้ม
ดู เดี๋ยวอยากดูเนี่ยว่าทำออกมาเป็น
หล่อหล่อมาก
หล่อที่สุด หล่อที่ เหล่พ่อมาก
เฮ้ยแหม
ไร้สาระ
มือเปียกขอโทษ ครับผมเดี๋ยวอ้วนกินไม่ได้
ถ้าจับเสียงจำเป็นต้องเท่ขนาดนี้ไหม
เมื่อย เมื่อย
อ๋อนี่คือท่าพักเมื่อย
นี่เรายืนกันมาอย่างนี้3 ชั่วโมงแล้วนะครับยังไปไหนไม่ได้
ว่าไปไหม
มี story หน่อย ชุดนอนนะเนี่ย เฟี้ยวจัด คนเลนอนเท่
ไม่รู้
ไม่มีเอ้ย
หรือไม่แน่ถ้าคนอยากดูไง
ถ้าอยากดูกันจริงๆกระแสคลิปนี้ดีก็อาจจะพิจารณาเป็นพิเศษ
ใช่เดี๋ยว
reshoot
reshoot เลยเหรอ
บอกแล้ว
reshoot พอแล้ว
ถ่ายใหม่แต่ถ่ายใหม่หมดเลย acting อาจจะไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่ถ่ายตั้งแต่ EP 1
เหนื่อยมาก
อยากถ่ายแหละ
มันก็อาจจะ smooth ขึ้นดูดี
หาผู้กำกับไม่อยากถ่ายไหม
ถามเรื่องเงินแล้วกัน แล้วมันเป็นเรื่องของ
ไม่เดี๋ยวควักเอง
อ่ะพูดแล้วนะพูดแล้วนะเรื่องต่อไปได้ไหม
ข้าวอย่างเดียว
เป็น feel เรื่องต่อไปได้ไหมเรื่องต่อไปอะไรอย่างงี้ได้ไหม
ไม่เอา
ไม่เอาหรอก
ไม่เอาไม่เล่นแล้วหรอ
เปล่าไม่ควักเองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่อยากเล่น
ถ้าได้เล่นคู่กับอัพอีกเล่นไหม
เอางี้เลย
อ้าวถามดู
ก็เล่นดิ
อัพอยากเล่นไหมไม่อยาก อัพอยากเล่นไหม
โอ้โห
ไม่หนูแค่ยืดตรงน่องให้มันดูแบบเพียวขึ้นเลยเพราะว่าถ้าเราถ่ายมุมมาจากข้างหน้ามันจะตันๆนิดนึง
และตากล้องส่วนตัว
ทำไมล่ะครับจะทำอะไรผม
กอดผมให้แน่นๆแล้วบอกรักผมดังๆด้วยนะครับ
เวลาผมพูดเสียงไม่ออกเลย
เจ้ากลับบ้านที่พะเยาบ่อยไหมเจ้า
ช่วงนี้พอหลังจากงานเยอะๆเนี่ยไม่บ่อยนะฮะเรา ก็มีวิธีอื่นนะฮะเราก็ให้แม่มาหาที่นี่แทน
คุณแม่
ใช่
ให้คุณแม่
เราก็เปลี่ยนวิธีการ
เป็นวิธีการที่ดี
ใช่ครับ
ถูกต้องนะ
มันจะรอด ก็ดอกไม้แห้งก็ดีเหมือนกัน ดักฝุ่นดี ก็เต็มห้องผมมีแต่ดักฝุ่นทั้งนั้นเลย
คืนฉันเพิ่งดูอันนี้มา
ดูอะไร
มาจูบหมาไปด้วยกันนะ กูจะตายกูจะตายพี่กวางที่เรารู้สึกว่าเหมือนเรามาชวนคุยแบบไม่ได้สัมภาษณ์อะไรเลยอะ
นะ
แต่เดี๋ยวเราจะรอดูโชว์บนเวทีให้ spoil นิดนึงว่าวันนี้จะเจออะไรบ้าง
ก็จะเป็นโชว์พิเศษที่ผมกับน้องๆทุกคนตั้งใจร่วมกันซ้อม แล้วก็เป็นการเต้นแบบการเต้นทั้งการร้องอะไรที่แบบว่าผมเป็นทางการครั้งแรก ปกติทุกคนก็จะเคยเห็นแบบว่าผมเต้นตามงานต่างๆ หรือว่าร้องตามงานต่างๆ มันก็ซึ่งมันมีนิดเดียว แต่งานนี้ผมจะจัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับ
หล่อจริง
หล่อมาก
หล่อมากหันมา
เหมือนยืนคุยกับเทวดา ขอโทษนะคะอย่าเพิ่งสยายปีกเดี๋ยวโดนหน้าดิฉัน อย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ
คนผมเกลียดผมทั้งประเทศ
จริงเหรอเกลียดเพราะกลัวนะ เพราะแบบ spoil ใช่ไหม spoil เพราะว่าเวลาอยู่ในช่องเนี่ย
รับเองไม่ได้ใช่ไหมล่ะจริงๆแล้ว ร้อนอยู่ ครับ ขอบคุณมากครับ ปกติมีแต่คนไปข้างหน้า อะไรวะเก่งไหม
นี่คือครั้งแรกจริงๆเนี่ยครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ย
มึงเก่งมึงเก่ง เดี๋ยวไปทางนี้
เหมือนเด็กแรกเดินอะไรอย่างเงี้ย
มาทางนี้ดิ
ทำไมอ่ะ คนกำแพงแล้วนะ ผมรู้ละผมช่วยตัวช่วย
แล้วก็ดัดเยอะ
ถ้าผมไปยืนมันจะแบบวุบอะไรอย่างนี้เปล่าพี่
อ้าวมันถอยแล้ว
ต้องถามในฐานะคนที่เอาอย่างนี้แล้วกันถามในฐานะสมมติเป็นแฟนคนอื่นๆที่ดู เพราะว่าอันนี้ถ้าถามกันเองก็จะรู้สึกกันเขินเบาๆอยู่เหมือนกัน ก็ถามก่อนแล้วกันว่าไอ้12 EP ที่ผ่านมาเนี่ย มันเรารู้สึกยังไงกับมันบ้างหลังจากที่เราดูในแอสถานะแบบว่าคนทำงานตลอดแล้วเป็นยังไงบ้างเอานักแสดงก่อน